นี่ค่ะทุกคน ได้เท่ารอบที่แล้วเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมอันนี้ตัดง่าย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาตัดต้นอ่อนไฟเออร์วีดด้วยกันค่ะ ที่ป้าอ้นบอกว่ามาตัด ต้นไฟเออร์วีดถูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาตัด คือไปดูหนังสือมานะคะ บอกว่าถ้าอยาก คือสามารถตัดได้เหมือนหน่อไม้ฝรั่งค่ะ นี่ เดี๋ยวจะลองกินรุ่นนี้ดูนะคะ ว่าเขาจะหวานอร่อยเหมือนหน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่า นี่ค่ะ ก่อนอื่นป้าอ้นต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ที่แนะนำบอกว่าถ้าลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าแทงยอดค่ะ ป้าอ้นก็พูดหลายภาษาเลยบางทีก็คิดคำพูดไม่ออกค่ะ โอ้ยสวย เหมือนตัวหนอน มาตัดช่วงเด็กน้อยกำลังเลิกเรียนพอดีนะคะ โอ้อันนี้หักค่ะ จะตัดเอาไปลองกินดูก่อนนะคะ ก็ตัดเอาแค่พอกินเหมือนเคยค่ะ โห ตัดได้ลึกอยู่นะ นี่ เจอตำแยฝรั่งปักมือค่ะ ปิดทาก อันนี้ต้นยาวกว่า กว่าต้นอื่นที่ป้าอ้นตัดนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหน จะขมเท่าอันที่โผล่ยอดยาวๆหรือเปล่า ถ่ายวีดีโอตอนที่แดดจ้าๆป้าอ้นมองไม่เห็นหน้ากล้องอะค่ะ ไม่รู้ว่าภาพสวยหรือเปล่า เอา เดี๋ยวคงต้องใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่า เจอตำแยฝรั่งตอดบ่อยแล้วนะวันนี้ ตัดมันเหมือนตัดกระเทียมป่าเลยค่ะ แต่ตอนตัดกระเทียมป่าตำแยฝรั่งไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ ต้นเขาเล็กต้องมองดูดีๆ เด็กน้อยปั่นจักรยานร้องไห้ ไม่รู้เป็นอะไร กับแม่เขานะคะ สงสัยขี้เกียจปั่นหรือเปล่า แต่ก็อย่างว่านะ ตัดต้นเล็กๆหรือยอดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้อิ่มหนึ่งใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ แล้วยิ่งใช้เวลานานเข้าไปอีก พอ มอง รูปภาพในโทรศัพท์ไม่ค่อยเห็นค่ะ เพราะว่าเขาสว่าง อันนี้เขาโตขึ้นแล้วน่าจะขม ขมกว่าอันเล็กๆที่ตัดอ่ะ ดูค่ะ นี่ นี่แบบนี้อ่ะ คล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งสีขาวนะคะ ไฟเออร์วีดดอกเขาสวยนะคะ แต่ว่าเขาเหี่ยวไวๆเวลาเก็บเอาไปใส่แจกันนี่ เขาไม่ตื่นตัว <laughs> เขาไม่ตื่นตัว เขาเหี่ยวอะค่ะ เพราะโดนหัวหลุด ตัดไปตัดมาก็เพลินดีค่ะ โอ้ อันนี้ไปโดนหัวหลุด เดี๋ยวได้อีกกำก็กลับแล้วนะคะ คือเขาคือเขาเกิดห่างกันนะคะ นี่ค่ะ อยากได้อันที่ใกล้กันแบบนี้ค่ะ คือตั้งกล้องทีเดียว เอา ใช้มีดผิดด้าน ขอตัดกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกันค่ะ เดี๋ยว เอาไปแล้วกินไม่หมด โอ้ อันนี้เจออะไรอ่ะ <laughs> อันก้านยาวนี้ไม่เอานะคะ เพราะว่าตั้งใจจะมาเก็บอันที่เพิ่งโผล่ อ๋อ บางอันป้าอ้นตัดไปก็จะต้นเก่ามันค่ะถึงเหนียวแข็ง ตัดไม่ได้ เดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มสุดท้ายฝั่งโน้นค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมอันนี้ตัดง่าย อุ้ยยังเหลือสองต้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว ไปดูด้วยกัน นี่ แล้วก็ต้นทางนี้นะคะ อืม นี่ค่ะทุกคน ได้เท่ารอบที่แล้วเลยนะคะ